เดี๋ยวนี้เวลาส่งสติกเกอร์หาใครในแอปพลิเคชัน Line เชื่อว่าพวกเราคงจะเลือกจากสติกเกอร์ของ PEA กันก่อน จะใช่หรือเปล่า จะจริงหรือไม่ ไปแอบดูการใช้งาน Line ของชาว PEA กัน กับคุณธีรพัฒน์โภคนิพาหรือว่าคุณโอม นักประชาสัมพันธ์กองสื่อสารองค์กรฝ่ายประชาสัมพันธ์กันค่ะ
เรายังรักกันเหมือนเดิม ใจเราพร้อมบริการ
สวัสดีครับ และในตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆพนักงานใหม่นะครับซึ่งที่มาปฐมนิเทศในวันนี้ครับและวันนี้เรากำลังจะเดินทางมาแล้วครับ สวัสดีครับ รู้สึกไงครับที่วันนี้ PEA ของเรานะครับมีสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วครับ
ก็ มันน่ารักดีแล้วก็ดูแบบ มีมันเป็นการ ประชาสัมพันธ์ขององค์กรเราด้วยอะค่ะแล้วอยากก็ดีใจอะค่ะที่มีมันน่ารักอะค่ะ
จะดาวน์โหลดยังครับดาวน์โหลดยังครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมาถึงน้องผู้ชายแล้วครับ
ก็ดีใจครับก็เป็นถือเป็นหนึ่งการโปรโมทของเราด้วยครับผม
เรายังรักกันเหมือนเดิม ใจเราพร้อมบริการ ไกลจะไกลสักเพียงไหน PEA เราไปหา
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าดูเรื่องสติ๊กเกอร์ไลน์โหลดยังครับ
โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะพี่กำลังศึกษา แต่พี่ว่ามันโหลดไม่ยากนะ
นี่กำลังดาวน์โหลดใช่ไหมครับ
ถูกต้อง มันจะขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ย PEA
อ๋อ Mr. and Miss PEA Life for Life นะครับ
ถูกต้อง
คลิกเข้าไปครับ เนี่ยครับ
แล้วมันก็จะบอกว่า add
Add friend นะครับ
ง่ายมากค่ะ แล้วเราก็จะ
นี่
add ค่ะ
ครับนี่คือข้ออะไรครับดาวน์โหลดง่ายมาก
สั้นๆแป๊บเดียว
นี่คือข้อพิสูจน์ว่าไม่ใช่เฉพาะน้องๆวัยรุ่นนะครับคนที่อายุมากๆอย่างนี้ก็เล่นไลน์ได้นะครับใช่ไหมครับนี่แหละครับนะครับก็ขอเชิญชวนพนักงานนะครับหรือว่าเพื่อนๆทุกท่านนะครับดาวน์โหลดกันได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นวัยรุ่นนะครับอย่างนี้ก็ดาวน์โหลดได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
และขณะนี้นะครับเราอยู่กับหนึ่งคนอีกพี่พนักงานอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งกำลังทำอะไรครับพี่
ดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ของ
ดาวน์โหลด
PEA
นี่ก็อัปเดตมากครับกำลังดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ของ PEA ซึ่งน่าจะสำเร็จแล้วใช่ไหมครับเรียบร้อยแล้ว
สำเร็จฮะก็น่ารักมาก
ครับผมก็น่ารักมากอยากให้พี่เชิญชวนเพื่อนๆพนักงานนะครับร่วมกันดาวน์โหลดครับผม
ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ PEA เปิดให้ดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ของ PEA ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ รวมทั้งคนภายนอกด้วยนะครับ มาดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ของ PEA สวยมากครับ